ดีครับก็มาพบกับลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับ วันนี้เรากลับมาทำบุญกันนะครับ ในวันพระนะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 22 ที่เราจะมา ภูยอดรวยนะครับ มา ปู่องค์ดำนะครับ นะ คนเยอะครับวันอาทิตย์ก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูก็มีของขายเยอะอยู่ มากับ กันหลายคนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน คนก็หลายครับพี่น้องเลย ก็มี เลี้ยงสัตว์ทำบุญ นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ก็จะมีกวางนะครับ ธรรมศาสตร์ดี
อย่าให้มันกินเบิร์ดให้เลยตัวอื่นกินนั่น
ธรรมชาติดีอากาศเย็นนะครับร่มรื่น
มันจะกินมือยังก็อยากมือนะ
จับได้พี่น้อง
ตัวนี้ไม่ได้กินเลย
จับได้บายได้อยู่ มาทำบุญกัน
มันไปกินอยู่ห้างพี่โอ๊ต
ได้ยินเสียงหัวอาหาร ไป เดี๋ยวก็มาดู ให้ย่านะครับ ว่า อันนี้ลูกไส้ก็มา
มิดน้ำมิดเนโน่
ครับก็ขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้ว กับผ้ายางเบืองกันนะครับเนาะ มาถึงองค์ดำนะครับองค์ดำ รางวัลก็ หลาย
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณรัชนีวันสิริบูรณ์นะคะพร้อมครอบครัวนะคะร่วมทำบุญนะคะ119 บาทนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำทรงปกปักรักษาคุ้มครองคุณรัชนีวันนะคะสิริบูรณ์พร้อมครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจัญไรหายไป
เราก็จะบูชาเอา
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
ชุดอันนี้ก่อนนะครับไปไหว้เนาะครับเนาะ
รวยความรู้มีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ
นั่นก็จะเป็น องค์ดำนะครับ
สาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะร่วมทำบุญสร้างถนนหนทางเข้ามาวัดภูยอดรวยด้วยกันนะคะ
นาคองค์ดำ คนก็มาเยอะกันอยู่ นะครับมาเยอะ
ไปไหวสักคนเขาเดี๋ยวมา ไปบูชา
มันก็ทายเพิ่นไปไหวนะครับเนาะ เอาก็รอคิวรอหยังกัน ทำพิธี
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณวิไลวันนะคะคุณรัตน์นะคะ
หน้าตาเพิ่น
ของครอบครัวนะคะร่วมทำบุญสร้างถนนหนทางเข้ามาวัดภูยอดรวยนะคะ100
เตรียมตัวแล้วเนาะครับเนาะ
บาทนะคะและคุณองค์อาจนะคะภูดวงจันทร์นะคะพร้อมครอบครัวนะคะร่วมทำบุญนะคะ 100 บาทเช่นกันนะคะ
มาทำบุญกันเยอะมาก ครับใน
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำทรงปกปักรักษาคุ้มครองคุณวิไลวันนะคะ
วัน อาทิตย์นะครับ เขาก็จะอันนี้ก่อน
คุณรัตน์นะคะและคุณองค์อาจภูดวงจันทร์นะคะพร้อมครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจัญไรหายไปจากมือขอให้ทรัพย์รวยบารมีรวยความดี
โอเค ขึ้นมา
คนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะคะ
ถึงนะครับในปู่องค์ดำ
เพราะว่าทางเข้ามานะคะก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะขรุขระไปมาก็ลำบากนะคะพระสงฆ์ท่านไปบิณฑบาตท่านก็ไปมาลำบากญาติโยมจะเข้ามาเสริมดวงเปิดทรัพย์กับท่านพระอาจารย์ขอพรขอโชคกับปู่องค์ดำนะคะ
มันก็ได้ของนะครับจะ ทำ บวงสรวงนะครับ
ก็ไปมาลำบากเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ร่วมแรงร่วมมือกันสร้างถนนหนทางเข้ามาวัดภูยอดรวยด้วยกันนะคะคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะคะ
เข้าไปไหว้กันเนาะครับเนาะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเด็กหญิงสิรินพนะคะโคกมานะคะพร้อมครอบครัวนะคะร่วมทำบุญสร้างถนนหนทางเข้ามาวัดภูยอดรวยนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญ
คนเยอะครับวันนี้
สาธุบุญด้วยนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยพระครูบาอาจารย์เจ้าปู่ฤาษีตาไฟคุณนายทิพย์ปู่องค์ดำจงปกปักรักษาคุ้มครองเด็กหญิงสิรินพรัตน์โคกมานะคะพร้อมครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสิ่งไหนจะได้หาความดีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
เราก็จะบวงสรวงขอพรก่อน นะครับ ใคร ไม่เคยมาก็มาได้นะครับ
รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญรวยเงินทองมาคุ้มครองนะคะขอให้มีแต่ความร่ำรวยตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะร่วมทำบุญสร้างถนนหนทางเข้ามาวัดภูยอดรวย
แล้วก็ ไหว้กันก่อนนะครับเนาะ
สาธุ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่ดาดมือใหญ่บ่ค่อยมันห่อน คนนั้นมันลอยไก่ มันห่อนได้ค่ะมันไก่
กันนะครับ อันนี้ก็ เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ จะประมาณ นี้นะครับ นี่ลูกชายไตเติ้ล เฮ็ดบุญ มากันหลายคนครับในวันพระนี่ก็ดี ไปออกไป
เดี๋ยวถามเบิ่งเลขเฮาก่อน
เออบ่ได้สั่นนั่นนะแม่ น้องว่าสิไปเอาอันนี้มั้ย ย่างไป ครับเฮาก็มา อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้นะ ค่อยลืมเอาอันนะ เห็นอันนั้นข่อยบ่ ธูปแดง อันหนึ่งแม่นบ่ ครับครับ นี่แหละ ครับ โอเคลืม ก็ได้เรียบร้อยนะครับรางวัลมันก็ส่งมาแล้วนะครับ เราก็สิได้ไป เก็บไว้ไปจุดอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ก็ <coughs> ระวังแต่เงินนะพี่น้อง คนเยอะมาก เฮาก็ลงมาแล้วนะครับเนาะ ลงมาเฮาก็ ไล่ตรงมาเรื่อยๆเฮาก็สิ ลงไปข้างล่าง
ท่านใดที่เปิดดวงเสริมดวงเสริมบารมี
ก็เจ้าบอกให้ไหว้เอาไปบูชาอันดอกออกจากนู้นมาแล้วต้องไหว้พระองค์ขาวเอานี่ บูชาดอกไม้20 บาทเอ้าพาลูกไปไหว้นะ
นะครับเราก็สิ ลงมาไหว้ ปู่องค์ขาวแล้วก็เฮาก็สิได้กลับนะครับเนาะ ไหว้พระกันก่อน บูชาดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ นำหาผู้เฒ่ากันครับว่าจั่งใดกัน แล้วเราก็สิได้กลับลงไปข้างล่างนะครับ
ขอเจริญพรญาติโยม
นี่ครับแหล่งที่มาครับผม
ทางมาวัดภูยอดรวย
สายลมโตนภูดังต้าม
ช่วงนี้ท่านพระอาจารย์ท่านก็
อ้าวครับมาพ้อแล้วครับผม
ฉัน
พ้อผู้เพิ่นมาแล้วสวัสดีครับเฮ็ดหยังน้อนี่
เพลนะครับเนาะ ญาติโยมที่เดินทางมาครับ
โอ้บ่เอิ้นเลยครับผมเพิ่นพากันหิว
จากทั่วสารทิศนะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นภาคเหนือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางครับ
หิวข้าว พากันหิวข้าวแฮงเลยนี่ครับ
ทุกจังหวัดนะครับก็
บ่ปากเลยครับผม
เป็น เดินทางมาถึงเราก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับท่านพระอาจารย์ก็อยู่นะครับ
ย่างเมื่อยขึ้นภูเลยพี่น้องนะ สายลมโดนภูดังต้ามนะครับนี่แหละครับผม โอเคครับ เดี๋ยวกลับกันนะครับนะ
แต่ถือว่าโชคดีนะครับท่านที่เดินทางมาเพราะว่าจะมาตั้งใจมาเที่ยวหรือว่าตั้งใจมาทำบุญหรือว่ากราบไหว้ขอพรปู่
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝาก นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
องค์ดำนะครับหรือว่า
กด Subscribe ให้กับ
ญาติโยมท่านใดตั้งใจจะมาหาท่านพระอาจารย์กับมื้อนี้ท่านพระอาจารย์ท่านก็อยู่นะครับเนาะอยู่เพื่อว่าจะรับญาติโยมนะครับ
ช่องลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับ สวัสดีครับ